เชื่อเหลือเกินว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ จากที่ได้ชมเมื่อสักครู่เนาะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้นี่น่าอ่านมาก ๆ เลยค่ะ แล้วโอเชื่อว่ามี wisdom ดี ๆ อัดแน่นนะอยู่ใน อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไป ฟังนะคะ เราจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงตรงนี้นะพี่ทิพย์ช่วย เล่าบทสรุปนะคะ ตกผลึกให้พวกเราสักนิดหนึ่งแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นโออยากเข้าใจเพราะโอเชื่อว่าด้วย จากประสบการณ์ของ leader นะคะหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะ น่าจะมีเรื่องราวเยอะมากนะคะพี่ทิพย์ใช้กระบวนการอะไรในการ สร้างบทสรุปนี้คะ
อย่างที่บอกคือเราอยากรู้ว่าหลักการอะไรที่เขายึดในการดำเนินชีวิตทำให้เขาเป็นตัวตนของเขานะคะ และหลักการเหล่านี้ leader แต่ละท่านเนี่ยเวลาเจออะไรแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรื่องนั้นเขามองยังไงนะคะกับโลกใบนี้นะคะ และมุมมองของเขาเนี่ย มีผลต่อ action ที่เขาให้ความสำคัญ เขาทำเรื่องไหนเป็นพวกแต่ละท่านก็งานเยอะมากอยู่แล้วนะเขามุ่งเน้นเรื่องอะไรนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยสร้างผลลัพธ์ยังไงให้กับองค์กรแล้วก็คนรอบตัวเขา
ถ้าอย่างนั้นโอว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มนะฟังจาก
ได้ ค่ะ
ส่วนแรกเลยดีไหมคะพี่ทิพย์พูดถึง principle นะพูดถึงหลักการนะคะว่า leader นะคะทั้ง สามสิบ ท่านนี้ท่าน ใช้หลักการนะอะไรบ้างที่คล้ายๆกันนะคะเป็นตัวยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิตค่ะ
ค่ะ พี่ทิพย์ขอเปลี่ยนบรรยากาศไปนิดนึงนะ เห็นภาพหลังของเราใช่ไหมคะเรากำลังนั่งคุยกันภายใต้ <laughs> ดาวเหนือนะคะคือการค้นพบความเป็นตัวตนของแต่ละคนเนี่ย พี่ทิพย์ได้ยิน leader หลายๆคนจะพูดถึงตรงนี้ว่า วันนี้ข้างนอกยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ไม่แน่นอนเท่าไหร่ ความมั่นคงที่มาจากข้างในยิ่งต้องมีเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราจะต้องค้นพบว่าดาวเหนือของเราคืออะไร เข็มทิศของเราคืออะไร purpose ของชีวิตของเราคืออะไรแต่ละคนจะใช้คำไม่เหมือนกันแต่มันคือ meaning เดียวกัน ก็คือ leader ต้องนิ่งสักนิดหนึ่ง รู้จักตัวเองค้นหาคำตอบตัวเองก่อนเพราะคำตอบนี้ไม่ได้มาจากอยู่ใน environment ที่มันยุ่งๆค่ะมันต้องมีเวลาที่สงบกับตัวเองแล้วรู้ว่าตัวเองวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ทำเพื่อใครแต่ทุกอย่างตรงนี้มันต้องลิงก์กับว่าแล้ว purpose ของชีวิตคืออะไร leader หลายๆคนแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ว่า ต้องลงทุนที่จะค้นหาตรงนี้ให้เจอถึงแม้บางรู้ว่าเป็น exercise ที่ไม่ง่ายแต่การค้นพบตรงนี้ค่ะมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมี impact กับทุกเรื่องที่เราทำนะคะ บางคนบอกว่าค้นพบ purpose ของชีวิตตัวเองก็เหมือนกับเกิดครั้งที่สอง มันเหมือนมีดาวเหนือนำทางแล้วทุกครั้งเราเจออะไรยากๆเนี่ยเราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเราจะลุกขึ้นมาได้เราตอบคนอื่นได้ว่าวันนี้เราทำเพื่ออะไรแล้วบางทีคนอื่นให้กำลังใจเราไม่ได้เราต้องเป็นคนที่ให้กำลังใจกับตัวเองนะคะเพราะตัวที่หนึ่งคือ purpose พอมี purpose ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยการนำองค์กรก็มีทิศทางที่ชัดเจนด้วยนะคะและตามมาเรื่องของ passion คือความหลงรักในงานที่ทำคือเขาไม่ได้ทำเพราะวันนี้นี่คือหน้าที่ที่เขาเป็น leader แต่เพราะข้างในอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโลกใบนี้อยู่แล้วผ่านบทบาทที่ได้รับมอบหมายมาทุกวันตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่าเวลาไม่พอนะคะที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจจะทำ และไม่ว่าจะเจออะไรนะคะมันมีคำตอบให้ตัวเองเสมอนะคะก็คือพลังพี่ว่าวันนี้ leader แต่ละคนต้องมีพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวมากๆเลยอะค่ะนะคะ แล้วอีกคำหนึ่งที่พี่ทิพย์สัมผัสถึงเกือบจะทั้ง สามสิบ ท่านนะคะเหมือนกันคือ humble มาก จริงๆ ผู้นำยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งมากอ่ะพี่จะเห็นถึง humility ในตัวแต่ละท่านยิ่งเยอะนะทั้งๆที่แต่ละท่านเนี่ยเก่งมากแล้วนะ แต่ทุกคนยังรู้สึกว่าวันนี้เรายังไม่เก่งเลยค่ะ เรายังต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราจะต้องฟังคนอื่นเยอะๆ เมื่อกี้คุณพอพูดถึง empathy จริงไหมคะ แต่ละท่านก็พูดตรงนี้เหมือนกันนะ วันนี้ต้องฟังคนรุ่นใหม่นะคะ ฟังคนที่เขามีข้อมูล ฟังคนที่เขารู้เรื่องที่เราไม่รู้ ต้องรู้ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ แล้วพร้อมที่จะรับฟัง พี่รู้สึกว่านั่นคือสะท้อนถึง humility ของ leader
ช่วงนะสองสามปีมาเนี้ยค่ะ คำว่าการหา purpose นะค้นหา นะคะเป้าหมายค้นหาดาวเหนือนะค้นหาความหมายของชีวิตโอ้มันมีหลายคำมากเลยนะคะที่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 เราเห็นเนาะใน หลายๆองค์กรนะคะหลายๆ business กำลังพูดถึง มันจะมีคำถามหนึ่งที่โอมักจะเจอบ่อยๆนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วเราเชื่อตอนนี้ว่ามันคือ purpose คือดาวเหนือของเรา มันใช่แล้ว
คือเวลาพี่ทิพย์สอน seven habits นะนี่คือ habit สอง มีคนถามเรื่องนี้เยอะมากนะคะ เรื่องของ purpose พี่ทิพย์คิดว่า หลายๆ คนอาจจะสับสนระหว่างสองคำนี้นะคะ เป้าหมายกับ purpose นะคะ vision กับ mission นะคะ ยอมรับว่าชีวิตของเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่เป้าหมายตรงนั้นมันอาจจะไม่ใช่ ultimate purpose ของชีวิตของเรานะคะ เพราะเป้าหมายตรงนั้นนะพี่รู้สึกว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จยังไง เราอยากได้มีอะไรอะค่ะ คือเราอยากมี แต่ purpose ถ้าเราค้นพบแล้วเนี่ยเราจะได้คำตอบที่แตกต่างจากตรงนั้นคือ เราอยากให้อะไรกับโลกใบนี้ เราไม่ใช่ไปเอามันมา แต่เราอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเกิดมาเนี่ยให้กับโลกใบนี้คืออะไร อันนี้คือข้อที่หนึ่งที่พี่สังเกตว่าส่วนใหญ่จะสับสนกับเรื่องนี้นะคะ และถ้าค้นพบเจอหรือไม่เจอไม่มีใครตอบคำถามเราได้หรอก นอกจากตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีความสุขกับตัวเองแค่ไหน เรารู้สึกดีใจไหมที่โลกใบนี้มีคนอย่างเราอยู่บนโลกใบนี้ ถ้าเรามีความสุขกับเรื่องนี้ ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นเลยค่ะ เพราะตรงนั้นคือไม่สำคัญอีกแล้วนะคะ และการที่จะค้นหา purpose พี่ก็จะบอกเลยว่า อย่าใช้สมองไปคิด มันไม่สามารถค่ะ เราจะต้องใช้ หัวใจและจิตวิญญาณในการค้นหามัน มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แต่คือไปค้นพบมันค่ะ ก็ต้องลงทุนกับมัน leader บางคนบอกพี่ทิพย์ว่าเขาใช้เวลา ห้า ปีนะคะ ในการค้นหา purpose ตรงนั้นให้เจออะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่บอกว่ายิ่งค้นพบเร็วก็ยิ่งเป็นประโยชน์นะคะ แล้วการทำงานของเราจะต้องมีความสุข แล้วทุกเช้าตื่นขึ้นมาต้องถามตัวเองเลยค่ะว่ามีความสุขกับตัวเองไหมที่กำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ
ชอบจังเลยค่ะ จริงๆชอบ keyword เมื่อสักครู่ที่พี่ทิพย์พูดถึงเนาะ ถ้าเป้าหมายมันคือเราอยากเราอยากมีอะไรเนาะกับเราอยากให้อะไร เนาะลองตอบคำถามตรงนี้ดูนะคะ เรื่องถัดไปค่ะพี่ทิพย์โอว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะนะคะ
ค่ะ
นอกจากหลักการนะคะที่ leader หลาย ๆ ท่านนะยึดนะคะในการดำเนินชีวิต แล้วมุมมองล่ะคะกรอบความคิดที่ leader นะคะทั้ง สามสิบ ท่านเนี่ยนะคะมีคล้าย ๆ กันมีเรื่องไหนบ้างคะ
นอกจากเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเขายึดหลักการเหล่านั้นนะคะเป็นเป็นคนที่มี purpose ในชีวิตชัดเจนเนาะ มันก็สะท้อนถึงว่าเออเวลาเขาเจออะไรเขามองยังไงนะพี่ทิพย์ก็ขออนุญาตจริงๆแต่ละท่านก็มองอะไรเยอะมากนะคะ คีย์หลักๆสามเรื่องเลยกัน ผู้นำเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่มองที่ตัวเองอะเขาจะไม่มองเรื่องของตัวเองนะ มองเรื่องว่าองค์กรจะได้อะไรสังคมจะได้อะไรโลกใบนี้จะได้อะไรที่จริงค่อนข้างอะไรกับสิ่งที่พอพูดเมื่อกี้นะคะ leader วันนี้คือต้องมองภาพใหญ่มองเห็น ecosystem ข้างนอกกำลังเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะแล้วเราเป็นองค์กรหนึ่งมีผลต่อนะสิ่งแวดล้อมยังไงกับโลกใบนี้ยังไงแต่ละคนพูดถึงเรื่อง sustainability นะ profit people planet แต่เดี๋ยวนี้ คือคือคือ process มันต่างกันนะ planet people แล้วก็ค่อย profit นะคะ ดีใจดีใจ leader ทุกคนมองเรื่องของ long term sustainability ของสังคมของโลกใบนี้ให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวที่สองก็คือ มองเห็นโอกาสเพราะอาจจะมาจาก positive thinking อะค่ะ ปัญหามันมีอยู่แล้วฮะวันนี้ทุกที่ไม่มีบอกว่าไม่มีปัญหาแต่ปัญหามีไว้ให้แก้ปัญหามีไว้ให้เราไป solve นะคะ as a leader เพราะฉะนั้นมองทุก crisis ก็คือมี opportunity อยู่ในนั้นมองทุกๆปัญหาคือกำลังรอ solution จากเราที่จะไปแก้นะคะ อันที่สามมองเรื่อง potential ซึ่งอันนี้ค่ะ อะไรกับ global leadership quality มากเลยคือสิ่งคุณพอพูดถึงนะคะ เขาเชื่อในศักยภาพของมนุษย์เพราะมี gardener mindset พี่มองว่าเป็น gardener mindset ก็คือสิ่งมีชีวิตเติบโตได้ต้นไม้เติบโตได้เราไม่มองว่าคือเขาเป็นเครื่องจักรก้อนหนึ่งไว้ใช้ทำงานนะคะแต่ leader คือ gardener ที่จะช่วยเขาเติบโตและปลดปล่อยศักยภาพที่แต่ละคนเท่าที่มีเนี่ยให้ออกมาอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นมองเรื่องของ people กับ culture development จริงๆคือ long term ค่ะแล้วก็ให้โอกาส extend trust เป็นค่ะอันนี้คือสาม key ใหญ่ๆที่พี่เห็นส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
แอบจะเป็น paradox ในโลกยุคนี้สักนิดหนึ่งที่เราจะเจอหลาย ๆ คนบอกนะคะว่า
อ่าฮะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว
ค่ะ
เราทำงานอยู่บน speed เราทำงานอยู่บนความเร็วนะคะ หลาย ๆ อย่างก็ไม่ได้รอให้เราแบบค่อย ๆ สร้างเมื่อกี้พี่ทิพย์ใช้คำว่า gardener mindset แล้วเราจะ เราจะ balance เรื่องเหล่านี้ยังไงคะคือคือก็อยากจะอยากจะมองหา potential อยากจะพัฒนาคนเนาะแต่ว่าธุรกิจก็ไม่ได้รอทุกอย่างมันก็เร็ว ค่ะพี่ทิพย์มีมุมมองไงคะ
ค่ะ เออพี่ก็ไม่มีคำตอบที่แบบ absolute กับคำถามแบบนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยโตเร็วขึ้นภายในคืนเดียวจริงไหมคะ บางคนก็ไปดึงให้มันสูงขึ้นแล้วก็ตายเลยค่ะ เรากำลังดีลกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มันมี process และมีหลักการของมันเองจริงไหมคะ ก็คือ รอคอยอดทนทำอย่างสม่ำเสมอ แต่วันนี้หลาย ๆ ปัญหาที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลา กลายเป็น คิว หนึ่งก็คือกลายเป็น urgent ขึ้นมาเนี่ยปัญหาเราเนี่ยพี่ทิพย์ก็ถามว่า เราเราเอาอะไรสร้างมากลายเป็นแบบนี้นะคะ ปัญหาตรงนี้มันเกิดจากอดีตที่เราทำมาทำให้วันนี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็น urgent หมดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราค่ะเปลี่ยน mindset ของเราด้วยในการจัดการกับปัญหาพวกนี้นะคะ กับคนไม่รู้พี่จำได้คำหนึ่งจากดรโควีคือ ช้าคือเร็วเร็วคือช้า กับคนเนี้ยค่ะ slow is fast fast is slow เราต้องเข้าใจหลักการเหล่านี้ค่ะค่ะ
Slow is fast นะ fast is slow นะลอง
ใช่
ลองจริงๆคำนี้โอชอบมากๆนะคะลองนั่งนึกกับตัวเองจริงๆเวลาที่เราพยายามจะแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของคนแบบเร็วๆเนี่ยหลายๆครั้งมันก็ไปสร้างปัญหาเพิ่มนะคะทำให้มันช้าเข้าไปอีกนะคะดังนั้น
แล้ววันนี้อีกคำหนึ่งคือเรื่อง sustainability ด้วยเหมือนกันจริงไหมคะเร็วก็ได้แต่แล้วเร็วแล้วยั่งยืนหรือเปล่าหรือว่าเรายังสะสมปัญหาให้มากขึ้นมากขึ้นอีกนะคะค่ะ
ค่ะ ต้องยั่งยืน ยั่งยืนไหม ชอบภาพเมื่อกี้ที่พี่ทิพย์บอกว่าเอ้ยเราอยากให้ต้นไม้โตเร็วแล้วเรา
มันก็ไปดึงมัน
เดิน <laughs> เห็นภาพเลย
เทคนิคแบบนี้ไม่มีค่ะ
เห็นภาพเลยนะคะนะคะอาจจะไม่ยั่งยืนอาจจะได้จริงแต่ไม่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้อันนี้เราได้เห็นถึงหลักการนะคะได้เห็นถึงกรอบความคิดหรือมุมมองนะคะของ leader แล้วแล้วสิ่งที่เขาทำอะคะนะ เรื่องหลักๆที่ทั้ง สามสิบ leader ท่านทำนะแล้วก็นำไปสู่ result เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างคะ
Leader แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยที่คุยทำเยอะมากนะคะ ถ้าพี่จะดูว่าหลักๆเลยกันนะว่าทำอะไรนะที่ Impact กับความสำเร็จที่ยั่งยืนของเขาเนี่ยค่ะสิ่งแรกคือ สร้าง credibility ให้กับตัวเอง ในการ earn trust จาก stakeholder ของ คนที่อยู่รอบตัวเลยค่ะ ผู้นำเหล่านี้ไม่ได้มาสร้าง trust ตอนที่อยู่ในตำแหน่งนะคะไม่ทันค่ะเขาเริ่มสร้าง credibility ตั้งแต่เขาวันแรกเริ่มทำงานเลยค่ะ ทุกคนคือแบบมีความรับผิดชอบทำงานให้เต็มที่สร้างผลงาน เป็นคนที่ผู้ใหญ่ไว้ใจ คือเขาตั้งแต่เด็กๆเป็นแบบนี้แล้วนะคะ จึงอยู่ในสายตาของผู้บริหารแล้วเขาก็ได้รับโอกาส แต่ทุกคนจะบอกว่าคุณต้องเตรียมพร้อมเมื่อโอกาสมาถึงนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆรอโอกาสอย่างเดียวค่อยมาเตรียมพร้อม และทุกครั้งที่แต่ละท่านได้ถูก โปรโมทขึ้นมาในอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนจะบอกตัวเองว่า ฉันยังไม่ค่อยพร้อมกับตำแหน่งนั้นเลยอ่ะฉันยังไม่คู่ควรกับตำแหน่งนั้นแต่แต่คนอื่นอ่ะให้โอกาสฉันเพราะทุกคนจะคิด develop สร้าง credibility อย่างไม่มีสิ้นสุด อันนี้คือ build credibility ในการ earn trust นะคะ อันที่สอง วันนี้ผู้นำบอกว่าเก่งคนเดียวไม่ได้ เก่งไม่กี่คนก็ไม่ได้ แต่ทีมต้องแข็งแรงนะ เพราะฉะนั้นผู้นำที่เก่งจริงๆ ต้องดึงดูดดึงดูด attract คนดีคนเก่งมาหาเรา แล้ววันนี้คนดีคนเก่งก็เลือกได้นะคะ leader เหล่านี้ต้องเป็นคนที่เราอยากได้เขาก็เลือกเราด้วยเหมือนกันนะคะแต่คนเก่งๆมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผู้นำจะต้องมี skill ในการที่เอาคนเก่งๆทำงานด้วยกันได้นะคะต้องมี synergy กันนะคะ คำสุดท้ายเราพูดถึงเรื่อง culture มาเยอะพอสมควรวันนี้นะคะ พี่คุยกับ leader ทุกคนเหมือนกับไม่มาเตรียมกันมาไม่รู้นะคะ โดยเฉพาะเราผ่านช่วงนะยากๆใน สองสาม ปีนี้เรียกว่าวิกฤตก็ได้แล้วกันนะ หลายคนบอกว่าที่เรียกว่า soft soft เนี่ยค่ะวันนี้คือ hard ที่สุดเลยค่ะนะคะ และวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันจะเป็นบททดสอบได้ดีมากตรงช่วง crisis เนี่ยว่าคนของเรา response ยังไงกับสิ่งต่างๆ เหล่านั้น แล้วพี่รู้สึกว่าองค์กรที่เตรียมพร้อมเนี่ยเขาจะรับได้ดีกว่านะคะ ก็สามเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าแต่ละท่านเนี่ยจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะคนที่เป็น ซี อี โอ ด้วยนะ แล้วดีใจมากที่เมื่อกี้พอบอกว่า หัวข้อพวกนี้มันน่าจะเป็น agenda ของ C-suite นะคะค่ะ แล้วนี่ก็สะท้อนอยู่ใน leader หลาย ๆ คนที่พี่คุยค่ะ
ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามนะคะ ระหว่างที่ฟังพี่จิ๊บก็รู้สึกว่าเมื่อกี้พี่จิ๊บพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างทีมนะคะ great team ที่บอกว่าเราเนี่ยต้องต้องเป็นต้อง attract เนาะคนเก่งๆเข้ามาอยู่กับเรา แล้วก็มีคนเก่งอยู่ด้วยกันไม่พอก็ต้องทำให้เขา synergy หรือทำงานด้วยกันได้ด้วย แล้วถ้ามันเป็นมุมตรงกันข้ามอะค่ะเช่น
อืม
leader บางคนบอกว่าเเราขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งเราไม่ได้เป็นคนเลือกทีมอะนะคะทีมมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะหรือรู้สึกว่าเรามี wrong people in the bus นะ
ค่ะ
นะคะมีคนที่ไม่ใช่อยู่ในทีมเราด้วยเราทำยังไงดีคะ
มันอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าใจว่า root ของปัญหาเรื่องนี้คืออะไรนะคะ วันนี้ถ้า just complain ว่า โอเคละเรารู้นะว่า we must have the right people in the bus ที่จะไปข้างหน้า แต่วันนี้ I don't have the right people ใน bus ฉันนะคะ มันไม่ใช่เป็นการ complain แต่มันต้องเป็น self reflect ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้จึงเป็นแบบนี้ เราต้องรู้ว่า root ของการให้ทำให้ปัญหาเป็นแบบนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ต้องไปแก้นะคะไม่ทำเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ อันที่สองพี่ก็จะถามคำถามกลับไปเลยว่า are you sure they are the wrong people บางทีเขาออกจากรถบัสคันนี้แล้วก็ไปอีกรถบัสคันหนึ่งเขาอาจจะเป็น the right people ของรถบัสคันอื่นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วบางทีวันนี้ leader เราเราก็จะต้องแฟร์กับคนของเรานิดหนึ่งนะคะว่า maybe I'm the wrong boss ก็ได้ อันนี้พี่อาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งนะคะ แต่เมื่อกี้คุณพอบอกค่ะว่า leader ที่เก่งจริงๆ ไม่ว่าทรัพยากรอะไรที่มีอยู่ในในองค์กรนะคะวันนี้เราถามตัวเองก่อนว่าเรา unleash the true potential เต็มที่หรือยังก่อน เราปลดปล่อยศักยภาพของเขาเต็มที่หรือยังก่อนก่อนที่จะตัดสินว่า they are the wrong people นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ they are the wrong people จริงๆนะคะเราจะช่วยเขาลงจากรถบัสอย่าง gracefully แล้วก็เป็น win-win solution ยังไง พี่คิดว่ามันก็ไม่ใช่ทู่ซี้อยู่แล้วจะเรียกว่าไปด้วยกันได้นะคะแต่ก่อนที่ make judgment นั้นนะคะเราต้อง self reflect ตัวเองก่อนแล้วว่า เราเป็นหัวหน้าแบบไหนกันก่อนค่ะเดี๋ยวมุมมองของเราตรงนั้นนะถูกต้องหรือยัง
เมื่อกี้พี่ทิพย์พูดถึงเรื่องของการสร้าง credibility นะคะ สร้างความน่าไว้วางใจมันคือมันคือการ earn trust แล้วรู้แล้วเรารู้ว่าการที่จะให้คนไว้ใจเราเนี่ยมันขอไม่ได้ใช่ไหมคะต้องแบบต้องต้องเขาต้องให้เองอะนะคะ แล้วเรื่องนี้มันก็ใช้เวลามีวิธีไหนที่เราจะ earn trust หรือสร้างให้คนเขาไว้ใจเราแบบ เร็วๆได้ไหมคะพี่แต่คำถามโออาจจะดูแบบใจร้อนเล็กน้อยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ โอเค วันนี้ทุกอย่างอยู่ที่speed หมดเลยนะคะค่ะ แต่ยอมรับว่า trust เราก็คือสร้างมาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะอยู่ที่อดีตเราทำมายังไงก็มีผลต่อวันนี้ว่าคนอาจจะไว้ใจเราแค่ไหนนะคะ แต่การที่จะก้าวต่อไปก็ต้องสร้างต่อไปนะไม่หยุดนะคะ ถามพี่ว่าจะทำยังไงให้เร็วขึ้นเนี่ย พี่คิดว่าไม่มีเอ่อเรียกว่า secret เลยว่า magic answer ตรงนี้นะคะ โอ้ พี่คิดว่าสิ่งแรกคือจริงใจ จริงใจไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลยคือตัวเองค่ะจริงใจกับเรื่องนั้น จริงใจกับเขา จริงใจกับปัญหา จริงใจกับสิ่งที่เรารู้สึกยังไงเนี่ยค่ะพี่คิดว่าความจริงใจตรงนี้ถ้าแสดงออกมาให้คนอื่นสัมผัสได้จริงๆนะพี่ว่าเร็วมากเร็วมากนะคะบางทีนึกว่า trust ต้องช้านะแต่บางทีก็เร็วจนใจหายเหมือนกันนะคะ บางทีทำผิดพลาดไปอ่ะ ยังกู้ได้เลยอะค่ะ ก็อยู่ที่ว่าความจริงใจของเราในการรับผิดชอบกับปัญหาเรื่องนั้น หรือทำให้เขาเสียใจเรื่องอะไร แล้วแสดงถึงความ commitment ของเราว่าเราจะแก้ไขจริง ๆ แล้วก็ภายในเวลาอันสั้นเนี่ยค่ะโชว์ให้เห็นเลยค่ะว่าเราไปแก้ไขเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็สร้างผลงานที่ดีขึ้นให้ดูค่ะ เรื่อง trust ไม่ได้ใช้คำพูด ต้องทำด้วยการกระทำ ต้อง action เท่านั้นค่ะ
ต้องลงมือนะคะ
อันนี้เรียกว่าเร็วที่สุดแล้วค่ะ
ขอไม่ได้ด้วยนะคะนะคะต้องลงมือแล้วก็
ขอไม่ได้เซอร์ไม่ได้บังคับก็ไม่ได้ค่ะ
จริงใจนะคะ เริ่มต้นจากจริงใจนะ ขอบคุณมากค่ะพี่ทิพย์โอว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการนะคะ ที่จะใช้ยึดนะในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบความคิดหรือสิ่งที่ต้องลงมือทำทั้งหมดเนี่ยค่ะ เชื่อว่าถ้าวันนี้เราอยากเป็นเป็นเป็น leader ที่ดีมันใช้พลังงานใช้ความตั้งใจใช้ effort เยอะนะคะ ที่เราทำมาเนี่ยเพื่อ result สำหรับองค์กรอย่างเดียวไหมคะ หรือเราทำเนี่ยแล้วเรา ได้อะไรคะ
คือทั้งหมดนี้มันก็เราต้องจะดูว่าถ้า leader องค์กรเราแบบมีคุณสมบัติแบบนี้นะหลักการแบบนี้ความคิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำสามสิ่งนี้เนี่ยค่ะ พี่คิดว่ามันก็คือมาตรงเรื่องของ output result จริงๆตัวเขาเองอะฮะเขาจะได้ก่อนแน่นอนนะคะผู้นำแต่ละคนพี่คิดว่าเขามีความสุขกับตัวเอง เขามีความสุขกับสิ่งที่เขากำลังทำนะคะ คือชีวิตมัน fulfill fulfill ไม่ใช่แบบมีเยอะแต่ fulfill นะคะ อันที่สองผู้นำที่มีคุณสมบัติแบบนี้ พี่ว่าองค์กรของเขาก็จะสามารถ attract talent เพราะคนดีๆก็อยากจะเลือกหัวหน้าของเขาเหมือนกันนะคะ และตัวที่สามก็คือตามหัวข้อของเราที่เราตั้งไว้นะคะ สร้าง great and enduring organizations นะคะ ก็เป็น win-win ของทุก stakeholder ค่ะ